เอาอีหล่าถุงทองเฮ็ดหยังซั่นน่ะลูก ถ้าง่วงปานนั้นติ ฮะ ง่วงจนมืนตาบ่ขึ้นแต่อีหล่า เออ แม่เปลี่ยนผ้าให้เพิ่น เพิ่นค่อยนอนติล่ะ อีหล่าได้ผ้าใหม่ อีหล่าได้ผ้าใหม่ เฮ็ดท่านอน เออ คือแท้ล่ะ คือแท้เนาะ เฮ็ดท่านอนเพิ่น เออ นอนสบายไหมลูก นอนสบายไหม อ่ะ นอนสบายไหม ฮะ ฮะ บอกอีหล่าเก่าแล้วว่าสิซื้อ แม่บ่ได้ซื้อเทื่อ แม่ก็เลยเอาผ้าห่มมาปูให้ดีกว่า ผ้าห่มน้อย นี่นะ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อดอกเนาะ เนาะ ตังค์ก็ไม่มีก็เอาผ้าห่มนี่แหละปูนอนไปเลย ฮะ กลางคืนก็นอนนำแม่ นั่นล่ะ กลางคืนก็นอนกับแม่ กลางวันนอนเล่นก็เอาผ้าห่มมาปูก็พอ เนี่ยผ้าห่มน้อย <laughs> นอนอมยิ้ม <laughs> อ่ะ นอนอมยิ้ม โอ้ย นอนสบายจังเลย อารมณ์ดีด้วย พี่น้องเคยเห็นอันลูกข่อยอมยิ้มบ่ เพิ่นนี่นอนอมยิ้มเลย นอนสบาย อ่ะ นอนสบาย อมยิ้ม อ่ะ สองคนนั้นคุยหยังกัน หืม อ่ะ คุยอะไรกันมา คุยอะไรกันนะ ไหน เฮง ปรึกษาอะไรพี่ถุงเงิน นะ เออ เออ <laughs> อารมณ์ดีหมด มื้อนี้บ่ฮ้อน แต่ว่าเชิงเอา บ่แม่นแบบแดดนะจ๊ะเพื่อน ไปหาอีหล่าอีกก่อน อีหล่าก็นอน เออ ได้นอนที่นอนจีจ๋วยๆ เลย นอนอารมณ์ดี อันนั้น <laughs> นานฮอดหน้าหนาว เหลือลูกก็สิสบาย หน้าหนาวนี่นอนสบายเลยเพิ่นอยู่ บ่ได้ยาก หน้าฝนก็เย็นอยู่คันตกมา แต่คันบ่ตกก็ฮ้อนเอาคือเก่าพี่น้อง แต่มันก็ไคกว่าหน้าฮ้อนซะเลยอยู่ แผ่นแหลนน้อยเอ้ย เป็นแดนมาสิบัดมาอ้วกใส่ตอนใดบุนี่ สิได้จักมื้อบุผ้าห่มนี่ ยามเพิ่นสิอ้วกเพิ่นมักแล่นขึ้นหลังกรงแล้วเด้อจ้านี่ อีหล่า อีหล่าน้อยนี่ เอ้ย คือคักเนาะลูกน้อย อ่ะ ลูกน้อยวันนี้นะ อ่ะ อันนี้หมอนนี่กอดไว้มา อึ๊บ เอ้า ลูกข่อยไปไสล่ะ <laughs> เอาหมอนใส่ ลูกหายเลย <laughs> ลูกหายเลย อ่ะ ลูกหายเลยเด้อ เอิ้นนอนละ หลับแล้วมั้ง หลับยัง อ่ะ หลับแล้วยัง อ่ะ หลับแล้วยัง เอ้ย ท่านอน นอนอมยิ้ม นอนอมยิ้ม ว่าสิเก็บตะกร้า อันนี้ก็บ่ได้เก็บจักเทื่อ ขนลูกเต็มเลย ขนลูกกะร่วง เอ้า เกือบมันเหยียบคนตัวนี่ มาตอนไหนล่ะ หืม เกือบมันแม่เหยียบตัวนี่ เออ <laughs> ไปนอนสบาย โอ้ เออีหล่า มื้อนี้เออีหล่า เอเนี่ย น้ำบ่อาบ <laughs> เอานอนซะ แม่ไม่กวนละ นอนซะเด้อ ขอบคุณจ้าเพื่อนๆ หลายๆ ทุกๆ คนเด้อ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมน้องๆ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องๆ แหน่เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ